สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TUPY Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานสถาปนาครบรอบ 66 ปี ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศค่ะ แต่เดิมโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนยานนาวา หลังจากนั้นเพื่อให้คลายจากความสับสนกับโรงเรียนยานนาวา ตรงบริเวณบางรัก ก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนยานนาเวศวิทยาคม โดยสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนจะเป็นรูปสำเภาค่ะ และปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราก็เดินทางมาถึง 66 ปีแล้วนะคะ โรงเรียนเราได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศจนมาถึงปัจจุบันนี้มีตาพระราชลัญจกรของรัชกาลที่ 5 เป็นเครื่องหมายจำโรงเรียนของเราค่ะ ในลำดับแรกพิธีตอนเช้าเราก็จะมีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียนกันก่อน รวมถึงผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดี สมาคมผู้ปกครองและครู คณะผู้บริหารร่วมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ และชมการบรรเลงดนตรีไทยจากชมรมดนตรีไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศ
เพียงแค่เราใช้ใจส่งใจถึงกัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่จากไปไหน เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ เสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจเธอ ในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแล
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพิธีทางศาสนาค่ะ เนื่องจากว่าวันคล้ายวันเกิดของโรงเรียนเราครบรอบ 66 ปี ก็จะมีการตักบาตรทำบุญ เจริญพระพุทธมนต์ถึงประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครู รวมถึงนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เรานำเอามาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไม่ว่าใครจะจบไปแล้ว หรือว่าเคยสอนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศด้วยความผูกพันของเราที่เกื้อหนุนกันมา ก็ทำให้โรงเรียนของเราเดินทางมาจนถึง 66 ปีอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ และก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้หรอกนะคะว่าปลายทางเราจะอยู่กันถึงกี่ปี แต่ตอนนี้เราเดินมาถึง 66 ปีแล้ว ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆ ขอบคุณทุกความสนับสนุนสำหรับพวกเราทุกคนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการยานนาเวศนะคะ
ไม่จากไปไหน เพียงเธอหลับตาเท่านั้น ฉันจะไปคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้เธอนั้นต้องหวั่นใจ เสียงเพลงจากใจฉันจะกล่อมใจเธอ ในวันที่ไม่เหลือใคร ฉันจะดูแลรักเธอจนตาย จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายที่หายใจ